คุณวิ่งไม่ได้หนึ่งเดือนแบบ <gasps> ใจจะขาดความจริงมันมีหลายอย่างที่เราทำได้ นอกจากวิ่งเพื่อที่จะได้เก็บความฟิต สวัสดีครับอัลเบิร์ตนะครับ จากที่คุณเห็นอยู่ในคลิปชื่อของคลิปนี้ ผมเจ็บแล้วคุณหมอบอกว่าต้องเลิกวิ่งประมาณหนึ่งเดือนหรือว่าสองแต่ผมก็คิดว่าเฮ้ยโดยความที่ว่าผมเจ็บคลิปนี้จะได้เป็นประโยชน์สำหรับบางคนผมจะได้เล่าให้ฟังว่าเวลาผมเจ็บผมทำอะไรได้บ้างเพราะว่าสำหรับนักวิ่งโดยเฉพาะนะเวลาเราเจ็บเขาบอกว่าคุณวิ่งไม่ได้หนึ่งเดือนแบบ <gasps> รู้สึกแบบโลกจะจบแล้วแบบรู้สึกแบบใจจะขาดก็ ความจริงมันมีหลายอย่างที่เราทำได้นอกจากวิ่งเพื่อที่จะได้เก็บความฟิต ร้อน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  แต่ว่าสิ่งสิ่งแรกที่คุณต้องทำนะก็คือคุยกับคุณหมอกายภาพของคุณหรือว่าคุณหมอด้านกีฬาลองถามว่าสำหรับคุณอ่ะคุณทำอะไรได้บ้างถ้ามันมันมันก็สำหรับแล้วแต่คนเนาะถ้าสมมติคุณแขนหักก็อาจจะปั่นจักรยานอยู่อยู่ในอยู่ในอยู่ในฟิตเนสได้เพื่อที่จะได้เก็บความฟิตถ้าสมมติคุณแบบเป็น shin splint ที่นักวิ่งเป็นบ่อยนะว่ายน้ำก็ได้ปั่นจักรยานส่วนใหญ่เบาๆก็ได้ทำได้หลายอย่างอยู่ยกเว้นอะไรที่มันจะมีการกระแทกแต่ว่าอันแรกที่คุณต้องทำนะที่ผมทำมา ก็คือคุยกับคุณหมอกายภาพคุยกับคุณหมอที่เป็น ด้านกีฬามันจะดีกว่าที่เขาจะได้แนะนำให้คุณแบบมีอะไรที่ได้ที่ทำได้บ้างเพราะว่าความคิดความคิดสมัยก่อนนะก็คือถ้าเราเจ็บเราไม่ควรที่จะทำอะไรเลยไม่ต้องขยับอยู่นิ่งๆดีกว่าเดี๋ยวให้พักผ่อนเยอะๆพักผ่อนก็ต้องพักผ่อนไหมก็ต้องพักผ่อนแหละก็จริงแต่ว่าอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือเราจะขยับร่างกายเราจะ move เวลาเรา move ร่างกายเรามันจะได้ดีขึ้นเร็วกว่าเดิมแน่นอนแต่เราก็ต้องระวังนิดนึงก็ต้องรู้ว่ามีอะไรที่ทำให้เราแบบเจ็บกว่าเดิมไหมอันนั้นก็ไม่ต้องตามถ้ามีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น อ่าอันนั้นก็ยิ่งยิ่งต้องตามผมมาที่ว่ายน้ำอ่าเป็นอย่างหนึ่งที่ดีมากๆสำหรับทุกคนที่เจ็บ อ่าถ้าคุณแขนหักไม่น่าจะว่ายน้ำได้แต่ว่าอ่าสำหรับ injury ของนักวิ่งหลายคนอ่าส่วนใหญ่ว่ายน้ำมันจะเป็นอะไรที่มันปลอดภัยมากๆแล้วก็เราจะได้ endurance ด้วย ถ้าคุณว่ายน้ำไม่เป็นก็น่าจะเป็น skill ใหม่ที่ควรรู้ก็ได้ โอเคอ่าตอนนี้เป็นวันเป็นวันอาทิตย์แล้วเป็นวันถัดไปเพราะเมื่อวานไม่มีเวลาถ่ายคลิปต่อก็เมื่อวานว่ายน้ำดีมากรู้สึกดีไม่มีอาการเจ็บอะไรเลย เพราะฉะนั้นนะถ้าเราทำอะไรที่ทำให้เราไม่ไม่เจ็บไม่รู้สึกแบบเจ็บกว่าเดิมก็ทำไปเรื่อยๆก็ดี เมื่อวานผมก็ว่ายน้ำ สองจุดห้า กิโลก็เป็นระยะที่ standard ที่ปกติก็ว่ายระหว่าง สองถึงสาม กิโล สำหรับมือใหม่อาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะแต่สำหรับเราที่ว่ายน้ำโดยปกติอยู่แล้วก็ ไม่มีอาการเจ็บอะไรเลยก็เป็นสิ่งที่ดีเราจะได้เก็บความฟิตนั้นหลังจากว่ายน้ำเสร็จก็จะผมเข้าฟิตเนสต่อแล้วก็เข้าฟิตเนสก็ไปทำ exercise ที่มันสบายๆจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อ ในจุดๆที่อาจจะเราตอนนี้กำลังอ่อนๆนิดนึงผมปวดหลังก็จะช่วยสร้างกล้ามเนื้ออยู่ตรงหน้าท้องตรงตรงจุดอื่นๆที่อาจจะเราปกติอ่อนแอนิดนึงอันนี้จะเป็น moment ที่ดีมากทีนี้อีกกีฬาหนึ่งที่เราสามารถทำได้นะก็คือเป็นการทำโยคะถ้าคุณแบบ สามารถทำได้ก็ดีเพราะว่านักวิ่งปกติเราจะชอบแบบกล้ามเนื้อตึงๆเนาะ ถ้าช่วงที่คุณเจ็บคุณสามารถที่จะทำโยคะได้ที่บ้านก็ยังดียืดกล้ามเนื้อได้เยอะๆก็ยังดีมันก็แล้วแต่คนนะอันนี้มันแล้วแต่เจ็บที่คุณที่คุณเป็นตอนนี้นะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่การทำโยคะมันเป็นเรื่องที่เราควรทำทุกคน <laughs> นักวิ่งสัปดาห์ละสักสองวันก็ยังดีถ้าคุณอยากจะไปดูคลิปหนึ่งที่เราพูดเรื่อง recovery ยืดยืดเหยียดร่างกายนะก็คือไปดูตรงนี้มันเป็นคลิปคลิปวิดีโอที่เราถ่ายกับโค้ชลักซ์และน้องเบสที่กรุงเทพแล้วก็เขาจะพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็เป็นวิดีโอที่ดีมากๆปกติผมก็จะพยายามทำโยคะสัปดาห์ละ สองสาม ครั้ง พยายามที่จะยืดยืดเส้นที่บ้านเยอะๆแต่ช่วงนี้ที่เราเจ็บก็เป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะทำแบบโยคะยืดเส้นเยอะๆกว่าเดิมเพราะว่าเป็นโอกาสที่เราจะให้ร่างกายแบบพักผ่อนให้มันรู้สึกแบบผ่อนคลายสบายๆ สำหรับผมก็น่าจะไม่ได้วิ่งประมาณหนึ่งเดือน อ่าอาจจะสองเดือนไม่น่าจะถึงสองเดือนหรอกแต่ว่าอย่างโชคดีที่ปั่นจักรยานได้ผมก็จะทำคอนเทนต์ <laughs> ทำนักวิ่งได้ปกติ ก็ถ้าเป็น injury อื่นที่วิปั่นจักรยานไม่ได้ก็จะหาวิธีอื่นแหละช่วงนี้ก็ปั่นจักรยานได้สบายๆไม่ได้ปั่น แรงมากๆก็ปั่น แบบสบายๆไปเรื่อยๆรู้สึกดี สำหรับนักวิ่งเรานะแต่ เราออกกำลังกายเราจะรู้สึกดีนะไม่ใช่แค่ร่างกายของเราแต่ว่า จิตใจ เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเราออกกำลังกายมีเหงื่อนิดนึงรู้สึกแบบดีรู้สึก happy ถ้าเราไม่ได้ทำไล่ตัวเองกว่าเดิมรู้สึกดีไม่มีอะไรเจ็บก็แนะนำให้ทุกคนหาวิธีออกกำลังกายเบาๆในช่วงที่เจ็บนะครับอาอาจจะสำหรับคุณ ได้ไปเดินนิดนึง ได้เดินวันละ ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีก็ยังดี ดีกว่าอยู่เฉยๆ ก็ยังดี สุดท้ายก็อยากจะบอกว่า ถ้ามีใครที่อยากจะดูคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรสักอย่างช่วงนี้ที่ ผมเจ็บไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องอ่านอน ที่จริงๆแล้วมันสำคัญมากๆ มีอะไรที่อยากจะดูก็คอมเมนต์อยู่ด้านล่างได้เลย แล้วก็ จะพยายามทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็อีกไม่นานก็เตรียมพร้อมที่จะเจอนักวิ่งอีกหลายคนนะครับ เดือนเมษาเป็นช่วงที่หานักวิ่งยากนิดนึงเพราะว่าอากาศมันร้อน <laughs> คนไม่อยากจะวิ่งเท่าไหร่ คนไม่อยากให้ถ่ายคลิปเท่าไหร่เพราะว่ามันอากาศ ช่วงนี้มันไม่ค่อยดีนะ มันร้อนมาก แต่ก็ ผมก็จะทำคลิป อีกต่อไป อย่างหนึ่งที่เกือบลืมที่จะบอกก็คืออย่าลืม subscribe ด้วยและอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยเพราะว่าหลายคนจะได้เห็น แล้วก็เรื่อง subscribe ก็สำคัญเพราะว่ามีหลายคนที่ ดูคลิปของ WILDFOX หลายคนมาก แล้วก็ไม่ได้ subscribe เพราะฉะนั้นนะ กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ